เอาแหละ คนลาวเขาขี่รถใหญ่เต็มบ้านเต็มเมืองเดะสนะ เขาคือมีเงินซื้อ ขี่ก็บ่สะออนดอกทางคือผี <laughs> เออ บ้าบ่สะออนว่าซั่นแต่เขาบ่มีเงินซื้อ การหาเงินมันมีหลายแบบแม่น ตัวนี้ข้อยบ่เถียง มันมีหลายแบบเนาะ อืม มันมีหลายแบบ มีหลายอาชีพนะ บ่แม่นต้องไปขายแรงงานคือพวกเจ้าแต่อย่างเดียว แม่น มันมีหลายแบบ แล้วก็ขายแรงงานก็ข้อยก็ชมเชยเนาะ เจ้าเม้นออกมาคือแบบว่าค่อนข้างแบบดูถูกคนขายแรงงาน แต่ว่าคนที่ขายแรงงานนี่คือคนที่ขยันอดทนสูงสุดแหละ ถ้าว่าบ่มีพวกนี้หั้นเศรษฐกิจก็บ่เดิน อืม แต่ละคนล้วนแล้วแต่ขาย ขายทั้งนั้นเนาะ บ่ว่าจะขายแรงงาน บ่ว่าจะขายไอเดีย บ่ว่าจะขายมันสมอง บ่ว่าจะขายปัญญาของตัวเอง ล้วนแล้วแต่ขาย เออ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าจะขายหยัง เออ เจ้าของธุรกิจเนาะ ก็ค้าขายเงิน ให้เงินลงทุนให้เนาะ เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าค้าขายเงิน หรือว่าเงิน อันเงินหาเงินให้ เออ ใช้เงินหาเงินให้นะ ที่จันเว้าก็คือ เงินเดือนเนาะ เงินเดือนเฉลี่ยใส่สิ่งของที่เราอยากได้ ในอันยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่ว่าเงินเฟ้อนะ ถ้าว่าเฮาอยากได้อยากดีอยากได้อยากมีอยากกุ้มกินกุ้มอยาก ต้องมีหลายอาชีพเด้อ ต้องมีหลายอาชีพ อันนี้ส่งเสริม ส่งเสริมเลยให้คิดว่าเงินเดือนเฮาส่ำนี้ ถ้าเฮาอยากได้รถมันสิใช้จักปี แต่ถ้าเฮามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งมันก็สิย่อเวลาได้ลง แล้วอ่าเขาขี่รถเต็มบ้านเต็มเมือง แม่น เขาขี่รถเต็มบ้านเต็มเมือง คนที่มีธุรกิจเนาะ คนที่มีธุรกิจหรือถ้าว่าเป็นพนักงานก็มีอาชีพเสริม เออ จันเปรียบเทียบให้ฟังจั่งซี้นะ จันบ่ได้ไปดูถูกพนักงานว่า เออ เป็นพนักงานแหละมันบ่ได้เงินจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ พนักงานเฮาก็เฮ็ดหลายอาชีพ เฮาบ่ได้เป็นแต่พนักงานอย่างเดียว ถ้าว่าเป็นพนักงานอย่างเดียวนะมันบ่ได้ดอกรถใหญ่เนาะ ถ้าว่ามีแต่อาชีพพนักงานอย่างเดียวถ้ากินเงินเดือนมันบ่ได้รถใหญ่แน่นอน เพราะหยังเงินเดือน เอ้าบ่เชื่อจะมาคิดไล่ซะเฉลี่ยเงินเดือนเนาะ เฉลี่ยเงินเดือนหรือถ้าว่า ถ้าว่าเป็นพนักงานแบบว่าพนักงานที่ว่ามีชั้นสูง อ่ะ ชั้นสูงเงินเดือนที่สูง เออ ตัวนี้ก็จะย่อเวลาได้หลายเติบ แต่จันเฉลี่ย คำว่าเฉลี่ยก็คือกลุ่มคนส่วนหลาย กลุ่มคนส่วนน้อยที่ได้เงินเดือนหลายกว่านี้มีบ่มีเนาะ ทุกคนได้เงินเดือนบ่ส่ำกันเบิดแหละ เพราะว่าหน้าเวียกมันบ่คือกัน เออ หน้าเวียกมันบ่คือกัน ตัวนี้ข้อยเข้าใจดีนะ แล้วข้อยก็หวังว่าทุกคนก็คือสิเข้าใจว่า อ่า รายได้ของแต่ละคนมันบ่คือกัน เออ รายได้ของแต่ละคนมันบ่คือกัน ต่อข้อยสิให้เว้าว่ารายได้คนทั้งหมดภายในประเทศล้าน ล้านหก บ่มีไผเชื่อดอก เพราะว่าอาชีพของและก็หน้าเวียกมันบ่คือกัน ข้อยเว้าว่าคำว่าเฉลี่ยข้อยบ่ได้เว้าทุกคน และข้อยก็บ่ได้เว้าเจ้า เจ้าอาจสิได้เงินอันหลายอ่าหรือว่ารวยอยู่แล้วเนาะ เจ้าก็สิอันอยากอยากต่อต้านข้อย แต่ข้อยเว้าในหัวอกคนที่มีเวียกหน้าเดียวเนาะ แล้วอยากเก็บเงิน เออ ชี้แจงให้ฟังนะ อันนี้คือความจริง ความจริงที่บ่ได้เสริมแต่ง